โดนหลอกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนที่เขาหมดรักเราแล้วเขาไม่สามารถนอนห้องเดียวกันกับเราได้ คุณบอกว่าทำเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ไม่มี SEX ถึงจะไม่มี SEX แต่นอนห้องเดียวกันนะคะ แต่ยังมาเฉียดเฉียดแตะเนื้อต้องตัวเราหรือนอนห้องเดียวกันกับเรา คุณโดน gaslighting คุณโดนใช้จิตวิทยาสายดำเพื่อหลอกให้คุณกลายเป็นของตุย เพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่ยอมรับสถานะเรา3คนไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้คุณไปทะเลาะกับเขาบ่อย คุณไปบีบคั้นเขา มีการไปยุ่งกับมือที่3ด้วย หรือมีการข่มขู่เรื่องเกิดกับมือที่3เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยทำให้เขาอะมา gaslighting คุณ วันนี้ฉันไม่รักเธอแล้ว ฉันหมดใจจากเธอแล้ว เธอจะไปไหนก็ไป บางทีไล่เราด้วยนะ ว่าจะไปไหนก็ไป ถ้าเกิดเจอคนที่ดูดีกว่าฉัน เจอคนที่ใช่เธอไปได้เลยนะ แต่ฉันไม่รักเธอแล้ว อันนี้คือการใช้จิตวิทยาสายดำด้อยค่าเรา เขายังไม่ได้หมดรักคุณค่ะ คนหมดรักเขาไม่ทำแบบนี้ค่ะ คนหมดรักเขาไม่สามารถนอนห้องเดียวกันกับเราได้ค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้มาขอความสัมพันธ์กายกับเราก็ตาม คนที่เขาหมดรักเราเขาจะไม่ได้อยากแม้แต่ได้กลิ่นเราเลย เพราะว่ากลิ่นเราอะไปกระตุ้นให้คอร์ติซอลมันหลั่งพอพฤติกรรมของคุณก่อนหน้าที่เขาจะไปนอกใจ คุณไปสะสมความเครียด คุณไปสร้างพฤติกรรมที่กระตุ้นให้สมองเขาอะจดจำว่าคุณคือปีศาจร้าย แม่มดศัตรู คนที่ทำร้ายจิตใจ คนที่ไปเหยียบปมเขา คือสมองอะมันจะจดจำแค่2อย่างได้เก่ง สิ่งที่กระตุ้นความสุขแบบล้นๆกับความทุกข์แบบแสนสาหัส2อย่างนี้จำเก่งมาก แต่อะไรที่ได้ตลอดได้ทุกวันได้เรื่อยๆทำกับข้าวให้กินเช็ดรองเท้าให้ทำสวนทำงานบ้านทำไมเขาไม่นึกถึงความงามความดีที่หนูเคยทำให้ก็สิ่งนั้นไม่ได้ทุกวันได้เรื่อยๆได้ตลอดและสิ่งนั้นไม่ได้กระตุ้นสารเคมีความสุขครูถึงได้บอกไงว่าถ้าเกิดใครเป็นภรรยาแต่งงานกับผู้ชายงานบ้านคุณจะไม่ต้องทำก็ได้เลี้ยงลูกให้เก่งคุณจะไม่ต้องโฟกัสมากก็ได้แต่สิ่งที่คุณต้องโฟกัสคืออะไรการสร้างเสน่ห์การสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริงไอ้สองอย่างนี้ต่างหากที่สมองของผู้ชายต้องการและมันขาดไม่ได้ขาดแล้วมันเหมือนขาดใจและมันทำให้ถ้าคุณไม่ได้ทำแต่มีผู้หญิงนอกบ้านมาทำให้ผู้ชายก็จะทำให้ผู้ชายเสพติดผู้หญิงคนนั้นเพราะสมองมันไม่สนใจหรอกแต่งงานกันมาแล้วเท่าไหร่เอ๊ะมีทะเบียนสมรสไม่น่ามีลูกกันมาแล้วกี่คนสมองไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสมองสนใจว่าใครกระตุ้นสารเคมีความสุขให้คนนั้นคือคนรักและส่วนใหญ่คนที่มากระตุ้นสารเคมีความสุขให้จะเป็นผู้หญิงนอกบ้านที่ไม่ใช่เมีย